อืม ผักอันนี้ผมบ่มั่นใจ ว่ามันชื่อผักอิหยังเนาะ แต่ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง ให้รู้คอมเมนต์บอกนะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วครับ แจ่วเพี้ย ตัวนี้เพี้ยตัวในถ้วยเดี๋ยวผมต้มแล้วเด้อครับ ต้มใส่กับใบมะกรูด มันจะได้หอมนะครับ ดับกลิ่นพร้อม <coughs> ข้าวคั่วครับ ผู้ใดมักข้นๆก็ใส่หลายๆเด้อพี่น้อง เหนียวตุ้ยๆเลยแหละ ซ้อนเอาไว้สด ให้ความขม ต้องมีดี เพี้ยเดี๋ยวผมใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วได้ครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่หลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ซอยหอมก่อน หอมเก็บใหม่ๆเลยเนี่ยครับ อยู่นี่แหละข้างๆผม <laughs> เป็นแปลงผัก แม่เป็นปลูกไว้กินนะครับ ผักอยู่ในนี่เก็บเอาเบิดได้เนี่ยครับ ปลูกไว้กิน กินสดๆ ผักจะได้กรอบ ไม่ได้ซื้อจักอย่างครับ หอมผัก ใส่หลายๆ จะได้หอม <coughs> นี่ซอยใส่น้ำเลย แซ่บ มื้อนี้ย่างเนื้อพี่น้องย่างเนื้อ สุกมื้อนี้จุสุกครับ นี่ ส่ำนี้ก็เป็นแต่แซ่บแล้วแจ่วครับ คนบาดนี้ สูตร สูตรไอ้นี่ก็เป็นสูตรไอ้เฮ็ดกันทั่วไปนะพี่น้อง แต่ว่าผมไปเห็นสูตรหนึ่งของพี่เบียร์ เขยอุบลคนกาฬสินธุ์หรือว่าหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่กับชื่อเพจเพิ่น <coughs> เพิ่นสิใส่พริกข้าวคั่วหอม เพี้ยน้ำปลาเกลือบ่ใส่เลย เพิ่นใส่แต่ <laughs> ดีงัวอย่างเดียว แต่ก็แซ่บเสยนี่สามสิบกีบ <coughs> โอ้ย หวัดลงคอครับ คันแทนา เสือ เสือฮ้องไห้พี่น้อง สามสิบกีบเป็นแผ่นเลย นี่ แล้วก็เนื้อครับ จุจุ จุสุกครับมื้อนี้ ขออนุญาตซอยก่อนโอ้ สุกก็เป็นตาแซ่บคือกันได้แล้วนะครับพี่น้อง กินดิบหลายพี่น้องเป็นห่วง โอ้หมอนี่กินแต่ดิบเว้ยเพิ่นว่า มื้อนี้กินสุกแล้วเด้อครับ สามสิบกีบจะมีแบบขาวกับแบบออกสีดำครับ มีหลายแบบ ก็แบบขาวๆเลยที่มันขายอยู่นำมันห้างนำหยังครับ อันนี้คันแทนา สุกคือกันครับ รวม รวมมิตร เสือฮ้องไห้ ต้องตอนบางๆเนี่ยครับ เสือเนี่ย เพราะว่ากันย่างมานี่บอกเลยว่าหยาบโอ้หอม เนื้องัวนี่มักอย่างหนึ่งเวลามาย่างมันจะหอมแบบ หอมเป็นตาแซ่บนะครับ กินกินที่ย่างครับ อุ้ย อันนี้เสือร้องไห้ <coughs> สามสิบกีบอันแท้นะ รวมมิตรเลยมื้อนี้อันนี้เนื้อครับนะเนื้อเนี่ยบ่ยากปานใด แจ่วเพี้ยเฮาครับ ผักตัวนี้ก็ เก็บหลังบ้านพี่น้องหอม หลายอันหลายอย่าง กินเข้าไปครับแก้มผัก แซ่บ โอ้ลืมมัน ซอยบกกดใส่แจ่วแต่ว่าต้มใส่แล้วแหละครับ สลัดมาข้าวเหนียวอยู่นี่ครับพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆกับอุ้ย เพิ่นอยากน้ำนี่ เพิ่นอยากกินซุกนะเอา เดี๋ยวนะ เพิ่นกินน้ำก่อน เอาแต่ดิบเพิ่นกินหลาย มา อืม ก็ถึง ก็ถึงง้อหน่อยก็สิ พลอยครับเสือห้องให้ <coughs> ตัวนี้จะเป็นเนื้องัวนุ่ม พลอยหยาบ บริหารกามอีกแล้วมื้อนี้ ผักอันนี้ผมบ่มั่นใจ ว่ามันชื่อผักอิหยังเนาะ แต่ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง ให้รู้คอมเมนต์บอกนะ จุมื้อนั้นยังปวดกราม บ่เซาอยู่ หยาบอีหลี เสือร้องไห้ <coughs> รุ่นนี้เตะเขาโกเลยครับ โอ้มันขี้เกือบ โอ้ผมว่าซ้ำนี่ครับ ยัน บ่ายกว่าเลยหิวข้าวครับเพราะอย่างมันบ่ย่อยครับ โคตรกระจายข่าว จะได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ได้ด้วยครับพี่น้อง โอ้ปวดกรามหน้ามึนเลยครับ มือได้ จีเกือบ <laughs> เหมือนกับ ย่างเนื้อมาสู่บีสู่น้องนะครับแล้วก็สูตรเช็ดแจวครับ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม